คณิตศาสตร์
การเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติโดยใช้แบบของรูป แบบของรูปสามเหลี่ยม แบบของรูปสี่เหลี่ยม แบบของรูปห้าเหลี่ยม แบบของรูปหกเหลี่ยม แบบของวงกลม แบบของวงรี